สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาทำสุกี้แห้ง จะได้กินในวันนี้เนี่ย ใส่ไข่ไปเลยจ้า ถ้าไม่มีของเหลือๆในตู้เย็นก็หยิบมาใส่เลย ไส้กรอกปูอัดใส่ไปค่ะ แล้วก็คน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  คนคนคน ต่อไปใส่อะไรดี ผักเลยค่ะ ผัก เทไปเลยค่ะ โอ้ยไส้กรอกเลยเนาะยังกระเด็นออกอีกชีวิต ต่อไปใส่วุ้นเส้นไปเลยค่ะวุ้นเส้น แล้วก็ผัดผัดให้เข้ากัน น้ำจิ้มยี่ห้อนี้อร่อยมากต้องลองนะคะ ต้องลองไปลองไปลองใส่ไปค่ะน้ำจิ้มใส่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  หมด เพราะว่าในตู้เย็นไม่มีอะไรแล้ว หมูหมาก็ไม่มีแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายใส่ผักหอมไปใส่ไปเลยค่ะผักหอมค่ะ ผักหอมค่ะ น่ากินใช่ไหมล่ะ น่ากินใช่ไหมล่ะ ว้าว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 นี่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 ดูนะคะ มากินกัน